สวัสดีครับวันนี้พบกันที่วัดตะไกรนั่นเองครับวัดตะไกรก็จะมีตำนานเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ เป็นเรื่องที่เยอะพอสมควรครับอยู่แถวบริเวณใกล้กับวัดหน้าพระเมรุนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปด้านในเลยครับแล้วก็มีตำนานอยู่2เรื่องใหญ่ๆเลยที่เราจะพูดกันถึงวันนี้นั่นเองครับ หลังจากเข้ามานะครับเราถึงกับอุโบสถของวัดตะไกรนั่นเองครับ ซึ่งตำนานวัดตะไกรเรื่องหลักๆ2เรื่องนะครับจะเกี่ยวกับนางวันทองสองใจนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นเองครับอันนี้ให้ชมเขตวัดหรืออุโบสถของวัดตะไกรที่ท่านผู้ชม ถ้าเกิดมานะครับเดินเข้าผ่านเข้ามาจะเจออุโบสถเป็นอันดับแรกนั่นเองครับในการเข้ามาตัววัดตะไกรนั่นเองครับ ครับวันนี้นะที่จะนำเสนอวันนี้นะครับเกี่ยวกับเริ่มจากที่มาของชื่อคำว่าวัดตะไกรก่อนเลยครับวัดตะไกรนะครับมีตำนานที่เล่าว่า เกี่ยวกับหลวงตาวัดนี้นะครับที่ชื่อหลวงตะคงนะครับหรือเรียกหัวตะคงก็ได้นะครับท่านเป็นพระ ที่เป็นพระเกจิที่มีคาถาอาคมค่อนข้างแก่งกล้านะครับและเป็นพระภิกษุ วัยชราแล้วนะครับ แล้วเนื่องจากองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ มีก็คือท่านนะเป็นแช่น้ำว่านนะครับทำให้หนังเหนียวฟันไม่เข้าอะไรไม่เข้านั่นเองครับผมท่านก็เหนียวตามๆกันนะครับแล้วไปตัดผมที่ไหนก็พระก็ไม่สามารถตัดให้ได้นะครับแล้วก็พระมหาเถรกันชองนะครับได้นำเสนอว่าให้พระนเรศวรนะครับมาหาหลวงตะคงที่วัดตะไกรนั่นเองครับและคนสมัยก่อนก็เวลาตัดผมนะครับสมัยก่อนก็ไม่มีแบตเตอรี่ใช้กรรไกรหรือใช้ตะไคร้ในสมัยก่อนที่เรียกกันนะครับเลยอาจจะเป็นที่มาของชื่อคำว่าวัดตะไกรของคำว่าที่มาของชื่อวัดนั่นเองครับก็คือพระนเรศวรมาตัดผมที่กับหลวงตะคงนั่นเองครับ เพราะหลวงตะคงท่านมีวิชาแก่กล้านั่นเองโอเค หลวงตะคงที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าที่ว่าพระนเรศวรมาตัดผมที่นี่นะครับก็คือเป็นชื่อวัดและที่มาของคำว่าวัดตะไกรนั่นเองครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับวัดนี้นะครับคือนางวันทองสองใจนะครับ เกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนท่านผู้ชมต้องรู้จักแน่นอนครับเป็นนิยายหรือเป็นวรรณกรรมที่ ขึ้นชื่อลือชาของคนไทยเรานั่นเองครับวันทองสองใจคือยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปพูดในด้านในต่อไปนะครับโอเค หลังจากถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับเดินผ่านอุโบสถแล้วนะครับจะมาถึงกับวิหารของวัดแล้วก็เจดีย์องค์ประธานของวัดตะไกรนั่นเองครับที่ผมเกริ่นไว้สักครู่นะครับว่าเกี่ยวกับนางวันทองสองใจเพราะอะไรครับ ก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นวรรณกรรมหรือนิยายโคตรอมตะของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ครับอมตะยังไงครับเพราะว่ามีเรื่องเล่าที่ว่า นางวันทองสองใจนะครับได้มาฝังศพที่นี่นะครับเอาศพนางวันทองคือฝังที่นี่แต่ไม่ได้ฝังตรงบริเวณในนี้นะครับก็คือจะเป็นสมัยก่อนคือเวลาจะฝังอะไรก็จะเป็นบริเวณหลังวัดนะครับหลังวัด ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เคยดูไม่เคยชมนางวันทองสองใจนะครับผมจะเกริ่นเป็นความรู้สักเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับมีพระพันวษาใช่ไหมครับพระพันวษา ที่จะเกริ่นกันนะครับพระพันวษาหรือที่เขาพูดกันถึงก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับหรือกษัตริย์องค์ที่10ของอยุธยานะครับ ก็คือมีว่าพระพันวษานะครับท่านให้ บันทองเลือกนะครับว่าระหว่างขุนช้างกับขุนแผนจะเลือกใครทั้งที่ใจก็รักขุนแผนนะครับแต่ขุนช้างก็มีความดีก็เลยไม่รู้จะเลือกใครนะครับพระพันวษาก็เลยโกรธพิโรธเป็นอันมากครับก็เลยทำการ สั่งประหารด้วยการตัดคอแล้วก็ มาฝังพระศพไว้ที่หลังวัดตะไกรนั่นเองครับนี่คือนวนิยายอมตะนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปหาดูชมเรื่องกับขุนช้างขุนแผนนะครับยังไงจุดจบของนางวันทองอย่างน้อยต้องมีเกริ่นถึง วัดตะไกรเล็กๆน้อยก็ต้องเจอแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็นสระน้ำหน้าวิหารนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเดินจากอุโบสถนะครับจะเจอกับบ่อน้ำหรือสระน้ำในอดีตนะครับที่มี2สระนะครับจะเรียกว่าสระแก้วกับสระฝันนะครับมี2สระนะครับซึ่งสระแก้วเนี่ยจะใหญ่กว่าสระฝันเดี๋ยวจะพาไปดูสระฝันตรงนู้นนะครับอันนี้คือสระแก้ว ในอดีตนะครับก็คือมีความสำคัญตรงว่าพระสงฆ์ที่มาจำพรรษานะครับจะใช้สระแก้วในการอาบน้ำหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ คนสมัยก่อนเวลามีตำราวิชาเล่มต่างๆของอาคมอะไรต่างๆนะครับจะมาเก็บไว้ที่หอไตรกลางน้ำด้วยนะครับเป็นการแบบว่าสมัยก่อนถ้าเกิดจะมาเก็บตำราเหมือนทุกวันนี้คงไม่ใช่เพราะว่าถ้าเผื่อเจอตัวนู่นตัวนี่เจอปลวกเจออะไรมาแทะมาอะไรก็เป็นธรรมดาครับที่ต้องเก็บตำราให้ดี ก็เลยมีสระแก้วก็มีประโยชน์ที่ว่าไว้อาบน้ำแล้วก็ ไว้นี่ได้เก็บพวกตำราคัมภีร์อาคมได้นะครับเก็บยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับท่านผู้ชมเห็นเสานี่ใช่ไหมครับอดีตเนี่ยอย่างน้อยก็คือหอไตรกลางน้ำถ้าเกิดท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกว่าหอไตรกลางน้ำคืออะไรก็ให้นึกถึง ให้นึกถึงบ้านคนที่เป็นแบบทำนองเหมือนทรงไทยหรือเป็นตู้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเสาเนี่ยปักกลางน้ำนั่นเองครับแล้วก็สร้างเป็นเหมือนเรือนบ้านจำลองเล็กๆนะครับไว้เก็บ คัมภีร์อะไรต่างๆครับไว้ที่ ในนั้นนั่นเองเขาเรียกว่าหอไตรกลางน้ำนั่นเองครับนี่แหละเป็นคุณประโยชน์ในการที่ใช้เก็บหนีลี้ภัยของพวกอะไรต่างๆที่จะทำให้ตำราหรือคัมภีร์อะไรต่างๆสูญสลายหรือ ยังไงก็แล้วแต่นะครับนี่แหละคุณประโยชน์ของสระแก้วนะครับใช้อาบได้แล้วก็เป็นที่เก็บหอไตรกลางน้ำที่เก็บตำราอาคมวิชาศาสตราวุธต่างๆได้เลยนะครับโอเค ครับถัดจากสระแก้วที่เดินมาเมื่อกี้นะครับนี่คือสระขวัญนั่นเองครับถ้าเกิดวัดไหน ในโบราณสถานอยุธยาที่มีสระน้ำสองสระนะครับถ้าเกิดมีสระใหญ่กับสระเล็กอยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆกันนะครับจะเป็นสระแก้วสระใหญ่แล้วก็เป็นสระฝันสระเล็กนั่นเองครับ ซึ่งสระฝันเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงมาค่อนข้างเยอะครับแต่ไม่มีหอไตรกลางน้ำเหมือนสระแก้วนะครับโอเค หลังจากที่พาไปดูสระแก้วกับสระฝันหน้าวิหารเมื่อกี้นะครับแล้วก็วาร์ปกลับมาณจุดเดิมที่เราพามาก่อนดูสระแก้วสระฝันนะครับ วัดนี้นะครับ ไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนในการก่อตั้งหรือก่อสร้างนะครับแต่สันนิษฐานได้ว่าเป็นศิลปะช่วงอยุธยาตอนต้นนะครับก็คือน่าจะสร้าง ในช่วงก่อนพระรามาธิบดีที่2แน่ๆครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนึกไม่ออกว่าพระรามาธิบดีที่2เนี่ยครองราชย์ช่วงไหนผมจะบอกพศครองราชย์ของท่านก็จะอยู่ในช่วงปี 2034 จนถึง 2072 เพราะว่าเรื่องเนี้ย ขุนช้างขุนแผน ก็อยู่ในยุคของพระรามาธิบดีนะครับ ก็อยู่ในช่วงรัชกาลของท่านด้วยก็แสดงว่าวัดนี้น่าจะสร้างก่อนท่านขึ้นครองราชย์หรือเปล่าโอเคครับแล้วก็ วัดวันนี้นะครับมีการบูรณะซ่อมแซมมีทั้งวิหารอุโบสถที่เราผ่านมาอุโบสถนะครับมีทั้งการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับมีทั้งศิลปะอยุธยาตอนปลายผสม แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับวัดนี้หลังจากกรุงแตกตอนปี 2310 ก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทิ้งร้างนะครับแล้วก็มีบันทึกนะครับว่าในสมัยรัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5 ได้มีการกลับมาใช้วัดตะไกรในการทำอะไรสักอย่างครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ทำอะไรแต่มีบอกว่า ได้ใช้วัดนี้ในสมัยรัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5 อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็หลังจากรัชกาลที่ 5 ไปแล้ววัดนี้ก็เลยปล่อยร้างมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้วัดหน้าพระเมรุแต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยนะครับ ข้อมูลวันนี้ที่ผมพามาพูดถึงเกี่ยวกับ พระนเรศวรแล้วก็นางวันทองสองใจนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กน้อยนะครับ ในการที่ท่านผู้ชมอาจจะเข้ามาเพื่อซึมซับในการที่จะไปต่อยอดในการศึกษาประวัติศาสตร์ในต่อไปนะครับ นี่ก็พูดถึงนางวันทองครับ ซึ่งนางวันทองทุกวันนี้ก็เกิดข้อถกเถียงที่ว่า จริงแท้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็อาจจะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องปรุงแต่งนะครับเพราะว่าเรื่องมันก็นานวันมาแล้ว เล่ากันปากต่อปากก็ต้องมีการเพิ่มพูนมีการเพิ่มเติมในการเสริมเติมแต่งสีตีไข่นั่นเองครับส่วน สำคัญของวัดนี้ผมก็พยายามนำเสนอให้เป็นเส้นตรงและเข้าใจง่ายกระชับที่สุดครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปแค่นี้แล้วกันครับ ผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าเราจะไปทุกที่ที่เป็นอยุธยาและที่มีจุด unseen สำคัญสำคัญนะครับ ผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
もしもし。